กุฏิใหญ่อันไหนครับอันไหนครับพี่อาจารย์ชาติครับ
อันนี้ครับ นี่คือตะกรุดโทนครับ
อ๋อตะกรุดโทนนะครับ
อ่า ที่เรียกตะกรุดโทนตี่ใหญ่
อ๋อที่ว่าตี่ใหญ่พกเนี่ย
อ่า ใช่ครับ แต่ว่าที่ตี่ใหญ่พกก็คือจะมีเชือกอยู่
นะ
แล้วก็มีลูกสะกดอยู่สองข้าง
อ๋อ มีลูกสะกดด้วย
มีลูกสะกดด้วยแล้วก็มีเชือก
ครับ อืม
คาดเอว
ครับ
แต่ทีนี้ตะกรุดอันเนี้ย
ครับ
มันจะมีทั้งหมดสามสี
มีสามสี
สามสี
นะ
ก็อย่างที่พูดไป ชุดที่แล้วอะ
ครับ
ว่าตะกรุดนั้นมีสามสีแต่ถ้าในวงการเซียนแล้วจะมีแค่สองสี
ครับ วงการเซียนมีสองสี
มีสองสี
มีสีอะไรบ้างครับพี่เผื่อ
มีเชือกสีขาว
สีขาว
ก็คือออกที่วัดกะหลง
วัดกาหลง
ถ้าเป็นเชือกไนล่อนสีเขียว
ครับ ครับ
ก็จะไปออกที่ร้อยเอ็ด คือ
ร้อยเอ็ดบ้านหลวงปู่
บ้านหลวงปู่เลยอ่าใช่แต่ทีนี้
บ้านเกิดหลวงปู่ อ่า
คือโทนดอกเนี้ย
ครับ
จะไม่มีเชือก
ไม่มีเชือก
อ่า แต่รุ่นเดียวกัน หลวงปู่ทำรุ่นเดียวกัน
อืมครับ
อ่า จันยนต์เอาไปออกที่
ครับ
วัดนาฝาง
หลวงพ่อประยนต์
หลวงพ่อพยนต์
อ่า
อ่า ไปออกที่วัดนาฝาง
ไป
ก็คือศิษย์เอกของหลวงปู่สุดเนี่ย
อ่าครับ
ห่างจากวัดกะหลงไปประมาณสักสี่ห้ากิโล
สี่ห้ากิโลตรงข้าม
อ่าประมาณ
จริงๆหลวงปู่สุดก็ปลุกเสกนะ
ปู่สุดก็ของปู่สุดเลยไง
เออแต่ว่าเอาไปออกที่อีกวัดหนึ่ง
อ่า ก็เหมือนเหรียญคือของหลวงปู่สุดนี่บอกได้เลยว่าแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เมตตา
ครับ
ควบคู่กันไปทั้งหมด
อ่ะอาจารย์ชาติขอขอเบอร์อีกรอบครับผม
ครับเบอร์
ถ้าถ้าใครจะศึกษาเรื่อง
อ่า
พระของหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับหรือว่าแถบแถบนี้นะครับ
ก็โทรมาคุยมาปรึกษาได้
ครับ
ศูนย์แปดสอง เจ็ดแปดเก้า สองห้าหกเจ็ด
หรือมาที่หลังโบสถ์วัดกระตุมนะ
ได้
พอได้ไหมเนี่ย
ถ้าจะมาหาก็ ต้องเป็นรอบเย็นๆสักหลังจากห้าโมงเย็นไปแล้ว อยู่ตรงข้ามกับหน้าซีเจ ตรงปากประตูวัด
อ่า
ขายปลาหมึกอยู่
อ่า
อ่า ถ้าจะมาคุยด้วยตัวเอง แต่ถ้าโทรมาได้ทุกเวลา
ครับ เนาะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ชาติมากเลยครับผม
ครับผมครับ ชายทะเลกะหลง
ครับ
ไม่ได้ตอกโค้ด แต่เซียนไม่เล่น